อ่าสวัสดีครับพี่ๆนะนะนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา แล่ไก่ไปทอดสักหน่อยนะครับ ใช้มีดตัวนี้ ตัวนี้ยังยัง ยังไม่เคยทำขายนะ เพิ่งทำออกมานะครับ ใครชอบก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็น ยานากิบะ แปดนิ้วนะครับ รุ่นแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วถึงแปดนิ้วครึ่งนะ ความยาวของเล่มนี้นะครับ ผมไม่เคยทำเลยเพราะว่าสั้นสุดที่ผมทำก็ สิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ หั่นยังไงให้มันบางๆดีนะครับ skill skill การใช้มีดผมนี่กากมากเลยนะ ผมหั่นครึ่งก่อนให้มันง่ายๆนะ อ่า ตัวนี้ถ้ามีดเล่มนี้ถ้าถ้าใครสนใจนะ ถ้า ถ้าจะเอาไปใช้งานไม่เน้นสวยก็ราคาผมเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ คมมากเลยนะครับ นะ ขนาดใช้มีดไม่เก่งก็ยังหั่นได้สวยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเราจะได้อะไรบ้างก็จะมี จะเป็นทรงนี้เลยนะ แต่จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ ผิวก็จะเป็น โทนดำๆนะครับก็ก็ จะเรียกว่าผิวไฟก็ได้นะครับ ก็คือเราจะไม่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 ขัดผิวให้เงานะครับ ก็อาจจะมี หลุมสนิมบ้าง อาจจะมีรอยค้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า เพราะส่วนมากแล้วผมจะปาดให้เรียบที่สุดนะครับอ่าถ้าว่า ปาดไปมากๆแล้วมัน หลุมมันลึกอะไรเงี้ยผมก็จะทิ้งเลยนะสำหรับผิวดำนะ แต่สำหรับผิวขาวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กระจกนะ กระจกผมไม่ได้รับทำนะครับ กระจกนี้ ไม่ได้รับทำนะ เพราะมันนานนะครับ มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ ก็จะเป็นผิวขัดขาวเหมือนที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในมีดของผมนั่นแหละก็จะเป็นการปาดด้วยกระดาษทรายทั่วไปนะครับ ปาดด้วย เค เอ็ม จี ใช้ง่ายนะครับ นี่นี่ผม ผมใช้มีดไม่ค่อยเก่งนะ ผมยังปาดได้ลื่นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีดอ่ะมันสามารถคมได้กว่านี้อีกนะ มันอยู่ที่คนฝนนะครับ ถ้าเราฝนดี ถ้าเราตั้งใจให้มันคมอ่ะ เหมือนเชฟญี่ปุ่นอันนี้มีดก็คมมากเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคการฝนอยู่ที่หินอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ คมไม่คมก็อยู่ที่คนใช้ด้วยนะสำหรับมีดผมผมก็จะเปิดคมให้ประมาณนี้นะครับ ตัดกระดาษได้ คมแบบโกนขนเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าจะคมกว่านี้นะครับ ลูกค้าต้องฝนเองแล้วนะครับ ต้องคือ ไล่เบอร์หินหินฝนอะไรเงี้ยนะ ผมเห็นเขาทำคมมากเลย ครับ ส่วน อ่าถ้ามันเป็นด้ามพยุงก็เพิ่มหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเป็นด้ามถ้าเป็นผิวขัดขาวก็เพิ่มห้าสิบบาทนะครับก็จาก จากที่เราเริ่มต้นกัน อ่าสตาร์ทเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเป็นผิวดำด้ามประดู่นะสมมุติว่าลูกค้าอยากได้ ด้ามพยุงมันก็อัพมาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่คือราคารวมส่งปลายทางนะครับไม่ไม่ไม่มีบวกเพิ่มนะผม ผมรวมให้หมดแล้วนะครับว่าประมาณนี้แล้วผมโอเคแล้วครับ อ่าแปดร้อยห้าสิบบาทถ้าจะเอาขัดขาวด้วยก็เป็นเก้าร้อยพูดง่ายๆว่ามีดเล่มนี้ เต็มสูตรที่ผมทำขายก็คือเก้าร้อยบาทรวมส่งปลายทางนะครับ อ่าจะเป็นรุ่น แปดนิ้วนะครับมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะผมไม่เคยทำนี่ผมก็ลองทำดูแล้วนะครับถ้า ถูกใจก็สั่งกันได้นะครับจะมีคิว อ่าก็จะต้องเป็นคิว สิบ สิบห้ากุมภาพันธ์นะนะครับจะเป็นคิวแรกของปีหน้าเลยนะครับ อ่าสิบห้ากุมภาพันธ์ก็หมายความว่าผมจะเริ่มทำมีด ให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้านี่ก็คือเริ่มทำเลยนะก็วันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เดือนมกราเดือนแรกของปีนี้ก็คือผมจะหยุดแล้วก็ อาจะจัดร้านจัดเครื่องมือเตรียมของเตรียมไม้เตรียมเหล็กเอาไว้อะไรอย่างนี้นะ นะครับ ใครชอบมีดเล่มไหนถ้าอยากดูก็ดูที่ช่อง YouTube ผมได้นะครับ เราก็จะดูเพิ่มเติมมีมีดแล่มีดอะไรนะครับก็มี จะมีมีดแล่อย่างนี้ อันนี้ก็ เริ่มเลอะแล้วนะครับใช้งานบ่อยนะครับ แต่ผมไม่ใช่คนใช้งานนะส่วนมากจะเป็นแม่บ้านที่ทำครัวนะครับ มีดได้มีอะไรก็เข้าไปดูนะเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ผมก็มากับมีดเล่มนี้พอละนะครับรุ่นนี้ ถ้าใครจะเอาไปขัดกระจกอ่ะเอาไปขัดเองเองได้นะครับมันไม่ยากแต่มันใช้เวลาเฉยนะครับ เหมือนกับว่าถ้าจะไปทำกระจกต่อก็ต้องเอาเป็น ผิวขาวเนาะสั่งผิวขาวอ่า ถ้าเป็นผิวขาวด้ามประดู่ก็แปดร้อยบาทนั่นแหละครับอ่า ถ้าเป็นผิวขาวด้ามพยุงก็เก้าร้อยบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปหมักไก่แล้วนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาถามได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับถ้าเอาไปใช้งานผมแนะนำ standard ก็พอแล้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งปลายทางเนาะ ถ้าใครอยากได้ด้ามดำๆสไตล์พยุงก็เพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไอ้หมุดนี้ปกติถ้าผมทำขายผมจะทำรูเดียวนะ อันนี้มันสองรูนะครับคือไม่ใช่อะไรเจาะพลาดนะครับ เจาะแล้วมันเอียงมันอยู่ข้างบนไปหน่อยหนึ่งก็เลยเพิ่มอีกรูหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับหลีก หลีกเลี่ยงการการดูเบี้ยวๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า อันนี้ก็ สวัสดีครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ